สำหรับซุปผักนะคะ ซุปกะหล่ำปลีนะคะ มีผักอะไรก็ใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เรามีกะหล่ำปลีหัวใจแล้วก็ใส่กะหล่ำปลีอะไรก็ได้ค่ะ ล้างแล้วก็ผ่านะคะ แล้วก็มีผักอะไรก็ใส่เข้าไปได้เป็นซุปผักรวมนะคะ เรามีไก่มีกระดูกหมูเราก็ใช้ได้นะคะ นะคะ เราไม่ต้องจำกัดว่าจะต้องตามสูตรนี้เป๊ะนะคะ เป็นซุปซุปสำหรับคนขี้เกียจนะคะ แครอทก็หั่นไว้นะคะ ล้างหั่นให้เรียบร้อยแล้วคะ เตรียมกระเทียมพริกไทยรากผักชี เห็ดหอมนะคะ แล้วเราก็ตั้งไฟให้เดือดเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือกระเทียมพริกไทยรากผักชีซุปก้อนสองก้อนนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไก่ลงไปต้มให้เดือดนะคะ ต้มให้เดือดสักพักหนึ่ง พอเดือดเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมผักนะคะ ผักที่เราเตรียมไว้แล้วก็จะมีแครอท กะหล่ำปี แล้วก็ผักทุกอย่างอะค่ะ เห็ดหอมอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ปิดฝาตั้งทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีก็จะได้ทานแล้วนะคะ ซุปนี้สำหรับคนขี้เกียจนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ